อ่านหนังสืออานิสงส์บวชหน้าไฟ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อากตังทุกตังไกโยปัจฉาตปฏิทุกตังกตัญจะสุกตังไสโยยังกัตวา นานุตปฏิติ ขอเจริญสุขสาธุชนทั้งหลายณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา อันเกี่ยวเนื่องด้วยงานฌาปนกิจของ คุณโยมผู้ที่ ล่วงลับไปแล้ว ไม่ต้องพูดชื่อของผู้ที่ตายหรอกเนาะตอนนี้มันสมมติว่าเราเทศเนาะ ที่ได้ล่วงลับดับขันไปแล้วซึ่งก็ยังเหลืออยู่แต่ความดีงามที่ท่านได้ทำไว้ก่อนตายหลายอย่างทิ้งไว้ให้พวกเราได้เห็นต่างหน้าเท่านั้น เพื่อระลึกถึงกัน ในเมื่อยามพระพรากมาถึง ในวันนี้คุณ จุดได้จากพวกเราและญาติญาติไปแล้วไม่ต้องออกชื่อ แต่สำหรับวันข้างหน้าก็จะต้องเป็นวันของพวกเราทุกคนซึ่งล้วนจะต้องประสบกับความตายเช่นนี้เหมือนกันทุกคน ไม่มีใครได้รับการยกเว้นไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีคฤหบดีหรือคนยากจนก็ตามหรือไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรก็ตาม ทุกคนจะต้องพบกับสภาพแห่งความตายเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิตเหมือนกันทุกคน อันที่จริงแล้วไม่ใช่เฉพาะมนุษย์เรานี้เท่านั้นที่ต้องเผชิญกับความตาย แม้สิ่งมีชีวิตอื่นๆก็ตายเหมือนกันเช่นช้างม้าวัวควายที่มีร่างกายใหญ่โตและแข็งแรงกว่ามนุษย์ ก็ต้องตายทั้งนั้น แม้แต่เทวดาในสวรรค์ก็ต้องจุติคือตายเหมือนกัน หรือแม้แต่เหล่าพรหมในพรหมโลกทั้งหลายก็ล้วนต้องตายเหมือนกันกับพวกเรา ไม่มีใครอาจหลบหนีหลีกหนีจากความตายไปได้ พระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายได้ตรัสว่าสิ่งที่สัตว์ทั้งหลายรักและหวงแหนที่สุดก็คือชีวิต สิ่งที่สัตว์ทั้งหลายเกรงกลัวที่สุดก็คือความตาย แต่ไม่ว่าพวกเราจะรักและหวงแหนชีวิตผู้ใดก็ตาม ก็ไม่มีผู้ใดรักษาชีวิตของตัวเองไว้ได้ และไม่ว่าความตายจะน่ากลัวเพียงใดก็ตาม ไม่มีใครหลีกเลี่ยงความตายไปได้เช่นกัน ทุกชีวิตจะต้องเผชิญกับความตายเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะนิพพาน จึงจะหลุดพ้นจากความตายนี้ได้ตลอดกาล ตราบใดที่ยังไม่นิพพาน แม้ว่าความตายจะน่ากลัวเพียงใดก็จำเป็นต้องเผชิญกับความตายต่อไป วันนี้คุณจุดๆๆนี้ได้ตายจากพวกเราไปแล้ว สิ่งที่บุตรภรรยาและญาติญาติทั้งหลายจะพึงทำกับท่านได้ในตอนนี้ ก็คือช่วยกันทำฌาปนกิจ คือเผาซากศพของท่านนั่นเอง เพื่อให้ไม่เป็นที่เวทนาแก่ผู้พบเห็น และเพื่อตัดอุปาทานในชีวิตให้แก่ท่าน เพื่อดวงวิญญาณของท่านจะได้ไปสู่สุคติภพตามบุญกรรมของท่านที่มีอยู่ จะเป็นผู้ค้ำชูให้ไปเกิดต่อไป พระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายได้ตรัสอีกว่าการทำฌาปนกิจนี้แม้เพียงเราเห็นซากศพของสัตว์ต่างๆตายอยู่กลางทุ่งกลางป่า และมีเมตตาช่วยอนุเคราะห์ทำฌาปนกิจให้ก็เป็นบุญกุศลแก่ผู้ทำเหมือนกัน ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นศพของมนุษย์เราเท่านั้น ดังนั้นการที่บุตรก็ตามภรรยาก็ตามหรือสามีก็ตามหรือญาติๆก็ตามทุกท่านที่มาร่วมในงานฌาปนกิจของผู้ตายในวันนี้ นอกจากจะมาร่วมไว้อาลัยท่าน และมาส่งดวงวิญญาณของท่านเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ก็ยังเป็นบุญเป็นกุศลกับตนเองด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุตรชายหรือหลานชายที่ได้มีโอกาสบวชหน้าไฟ หรือบางคนเรียกว่าบวชจูงศพในวันนี้ อันเป็นการบวชเพื่อผู้ตายโดยเฉพาะและก็มักจะเห็นทุกครั้งเมื่อมีคนตาย จนกลายมาเป็นประเพณีคู่กับงานฌาปนกิจศพไปแล้ว ประเพณีการบวชหน้าไฟนั้นบวชเพื่อจุดประสงค์ใดและมีอานิสงส์อย่างไร พวกเราจึงนิยมทำกันมาจนถือว่าจะต้องทำทุกครั้งไป เมื่อมีญาติตายซึ่งแต่ต่อแต่นี้ไปจะได้แสดงอานิสงส์แห่งการบวชหน้าไฟต่อไปเลยว่า ประเพณีการบวชหน้าไฟหรือการบวชจูงศพนั้นเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลานับพันปีแล้ว จุดประสงค์เริ่มแรกทีเดียวนั้นก็คือเพื่อจะให้ บุตรชายได้บวชทดแทนพระคุณพ่อแม่ที่ถึงแก่มรณกรรมไป ซึ่งถ้าพ่อหรือแม่ ที่ล่วงลับไปแล้วนั้นได้ทราบถึงการบวชของบุตรและหลานที่บวชอุทิศผลบุญให้ ถ้าเผอิญว่าได้ไปตกนรกก็อาจพ้นจากนรกนั้นได้ในเร็ววัน เพราะอานิสงส์แห่งการบวชนี้ ทำไมอานิสงส์ของการบวชจึงมีอานุภาพมากถึงขั้นช่วยคนให้พ้นจากนรกได้นั้น พระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายได้ทรงแสดง <coughs> อานิสงส์แห่งการบวชไว้ว่า มีผลมากกว่าการตอบแทนด้วยวิธีการอื่นๆหลายเท่าไว้ดังนี้ สมมติว่าบุตรชายคนหนึ่งรู้ซึ้งในพระคุณบิดาและมารดาของตนว่า ท่านทั้งสองนั้นได้มอบสิ่งที่รักและหวงแหนที่สุดให้กับตนเองนั่นคือให้ชีวิต และคิดว่าจะตอบแทนพระคุณของท่านทั้งสองนั้นให้เท่าเทียมกับที่ท่านได้ให้ชีวิตของตนเองมา พระพุทธเจ้าตรัสว่าต่อให้ชายคนนั้นแบกบิดาไว้บนบ่าข้างขวาและแบกมารดาไว้บนบ่าข้างซ้าย และให้ท่านทั้งสองนั้นถ่ายอุจจาระและถ่ายปัสสาวะรดบ่าตัวเองอยู่เช่นนั้นทุกวันทุกวัน และเลี้ยงดูข้าวปลาอาหารท่านทุกอย่างไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลย ตลอดระยะเวลา100 ปีก็มีอานิสงส์น้อยกว่าการบวชจูงพ่อจูงแม่ ในเวลา1 วัน ทั้งนี้ก็เพราะว่าถ้าสมมุติว่าพ่อและแม่เป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเข้าใจผิดมีความเชื่อแบบผิดๆไม่นับถือพระพุทธศาสนาขาดศรัทธาในพระรัตนตรัย ได้ปฏิบัติตนแบบผิดๆหลังจากสิ้นชีวิตแล้ว พ่อและแม่นั้นได้รับความชั่วที่ตนเองทำผิดไว้ และต้องตกนรกหรือได้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน การบวชจึงเป็นการชักจูงพ่อและแม่ออกจากมิจฉาทิฏฐิให้มีความเข้าใจที่ถูกต้อง ชักจูงให้เกิดศรัทธาในพระรัตนตรัย แนะนำให้ปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้อง แต่และถ้ายิ่งแนะนำให้ได้ดวงตาเห็นธรรมด้วยแล้วก็ยิ่งจะปิดอบายทั้งหมดให้กับพ่อแม่ จึงเป็นการชักนำท่านให้หลีกออกจากอบายภูมิและได้ช่วยฉุดท่านขึ้นจากขุมนรกอันเร่าร้อนได้สำเร็จ เพราะเหตุนี้การบวชจึงมีอานิสงส์มากมากกว่าลูกที่แบกพ่อและแม่ไว้ บนบ่าทั้งสองและเลี้ยงดูอย่างดีตลอดเวลานับ100 ปี นอกจากจะเป็นการชักจูงพ่อแม่ให้พ้นจากขุมนรกแล้วส่วนตัวของผู้บวชเอง ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ปลูกศรัทธาในพระศาสนา ได้อยู่ใต้ร่มเงาแห่งผ้ากาสาวพัส ได้ผ้าไตรจีวรอันเป็นธงชัยของพระอรหันต์ ห่อหุ้มกายไว้ชั่วระยะเวลาหนึ่งก็ได้ชื่อว่าปิด อบายภูมิให้กับตนเองได้เหมือนกัน ซึ่งถ้าผู้บวชหน้าไฟนี้ไม่ได้สร้างกรรมชั่วหนักๆไว้ก่อน เช่นไม่ได้ฆ่าพ่อของตัวเองมาก่อนไม่ได้ฆ่าแม่บังเกิดเกล้าให้ตาย หรือไม่ได้ฆ่าพระอรหันต์ให้ตายแล้ว อานิสงส์แห่งการบวชในครั้งนี้ก็จะส่งผลให้เต็มที่ ทำให้ไม่ตกนรกในชาติต่อไป และยังมีผลทำให้การเกิดใหม่ในชาติต่อไปให้เกิดในชาติที่ดีและภพที่ดีตามไปด้วย และนอกจากนี้การบวชหน้าไฟนี้ยังเป็นพิธีกรรมที่มีความสำคัญ ระหว่างผู้ตายกับผู้บวชอีกด้วย โดยทั้งสองฝ่ายจะได้ทำประโยชน์ให้แก่กันและกันเป็นครั้งคราวครั้งสุดท้าย นั่นคือผู้ตายจะได้ทอดร่างกายอันปราศจากวิญญาณนี้ให้เป็นสิ่งบังสุกุลแก่ผู้บวช เพื่อจะได้พิจารณาบังสุกุลหรือพิจารณากรรมฐานเพื่อให้เกิดการเห็นอนิจจังของชีวิตว่า ชีวิตไม่มีความจีรังมั่นคงมีชีวิตอยู่ได้เพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น ในที่สุดก็กลายเป็นร่างไร้วิญญาณเช่นนี้ทุกชีวิตมีความตายเป็นสิ่งสุดท้าย เพราะไม่พิจารณาบังสุกุลนี้เพราะได้พิจารณาบังสุกุลนี้เองจะเป็นเหตุกระตุ้นให้ผู้บวชได้เร่งรีบ ทำความดีไว้ให้มาก ก่อนที่ความตายจะมาถึง ส่วนผู้บวชเองก็จะได้อานิสงส์จากการบวชในครั้งนี้ได้ชดใช้หนี้บุญคุณที่บิดาและมารดา ซึ่งเป็นผู้ที่ได้ทำอุปการะไว้แก่ตนเอง หลายอย่างเช่น ให้อุทรเป็นที่เกิดให้การเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ ให้คำแนะนำพร่ำสอนส่งเสียให้ได้เล่าเรียนหนังสือ มอบทรัพย์สินเงินทองให้ มอบมรดกที่พ่อแม่มีอยู่ให้ไว้ ที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นผู้มอบสิ่งที่ล้ำค่าที่เราหวงแหนที่สุดให้นั่นคือเป็นผู้ให้ชีวิต การบวชหน้าไฟที่ได้ชักจูงพ่อแม่สู่เชิงตะกอนและได้พิจารณาบังสุกุลเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ท่านในวาระสุดท้าย ซึ่งเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายที่ผู้บวชได้มีโอกาสทดแทนพระคุณของบิดาและมารดา ดังนั้นการบวชหน้าไฟนี้จึงมีอานิสงส์มากแก่ผู้บวชเองที่จะได้ชักจูงหรือฉุดบิดามารดาออกจากมิจฉาทิฏฐิ ให้เกิดศรัทธาในพระรัตนตรัยอันเป็นเสมือนฉุดท่านขึ้นจากอบายภูมิได้ และส่วนผู้ตายเองก็ได้บริจาคร่างกายอันไร้วิญญาณนี้เพื่อเป็นอารมณ์กรรมฐานแก่ พระผู้บวชหน้าไฟ ซึ่งยังเป็นผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์อยู่ได้ ได้มีโอกาสพิจารณากรรมฐานอันเป็นบุญที่ประสานใจกันระหว่างผู้ตายกับผู้บวชในวาระสุดท้าย ดังนั้นจึงทำให้เกิดอานิสงส์มากขึ้นทั้งผู้ตายกับผู้บวชหน้าไฟณเวลาตอนนี้ตามความหมายที่อาตมาภาพ ได้แสดงพระธรรมเทศนามาแล้วนี้ พระพุทธเจ้าของพวกเราทั้งหลายได้ตรัสพระธรรมเทศนาในเรื่องการเกิดและการตายของสัตว์ทั้งหลายไว้ว่าการเกิดและการตายนี้เป็นสิ่งคู่กันเสมอ เมื่อใดที่มีการเกิด เมื่อนั้นก็ต้องมีการตายตามมาเป็นเงาตามตัว การที่ได้เกิดแล้วจะมีชีวิตเป็นอมตะนั้นไม่มีในโลกไหนๆ ผู้ที่คิดอยากจะเกิดโดยไม่ตายนั้นพระพุทธองค์ตรัสว่า เกิดจากความเข้าใจผิดและเกิดจากภวตัณหาในตัวเอง ทำให้มีความคิดและความต้องการเป็นไปเช่นนั้น ดังที่ได้แสดงมาแล้วว่าชีวิตคือสิ่งที่ทุกคนรักและหวงแหนที่สุด ส่วนความตายนั้นคือสิ่งที่น่ากลัวและไม่มีใครๆต้องการพบกับความตาย พระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายออกบวชเพื่อแสวงหาโมกขธรรม ก็คือเพื่อแสวงหายาอมตะ ที่จะมารักษาชีวิตไม่ให้ตายนี้เองเป็นจุดประสงค์หลัก แต่หลังจากที่ทรงแสวงหาอยู่นานถึง6 ปีจึงได้ตรัสรู้ว่าธรรมชาติของชีวิตนั้น เป็นสิ่งคู่กันกับความตายเสมอที่ใดมีเกิดที่นั้นก็ต้องมีตาย พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ถึงต้นกำเนิดของการเกิดว่าสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลายนั้นเกิดมาได้เพราะกิเลสในตัวเอง เป็นตัวทำให้เกิด ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ก็ตามเทวดาก็ตามสัตว์นรกก็ตาม พวกพระพรหมก็ตาม หรือสัตว์เดรัจฉานก็ตามทั้งหมดสามารถเกิดได้เองเพราะกิเลสในตัวเป็นผู้กำหนด ดังนั้นพระพุทธองค์จึงได้สอนให้พวกเราต้องสร้างแต่กรรมดีเพราะกรรมดีกรรมชั่วเป็นตัวกำหนดชีวิตของเราต่อไปในภายหน้า ถ้าเราสร้างแต่กรรมดีชีวิตในภายหน้าจะเกิดในภพที่ดีมีฐานะที่ดีตามไปด้วย และจะช่วยขัดเกลากิเลสในใจให้ลดน้อยลงไปเรื่อยๆเหมือนกัน ในการตรัสรู้นั้นพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้อมตะธรรมอย่างหนึ่งขึ้นมาควบคู่กับการรู้เห็นการเกิดและการตายด้วย อมตะธรรมนั้นเรียกว่าพระนิพพาน พระนิพพานคือการดับกิเลสในใจเราให้หมดไป เป็นการดับต้นตอของการเกิดของตัวเราด้วยตัวของเราเอง เมื่อกิเลสที่เป็นต้นกำเนิดหมดไปการเกิดก็ไม่มี เมื่อไม่มีการเกิดความทุกข์ต่างๆที่จะต้องแบกรับภาระของชีวิตก็หมดไป เมื่อไม่มีการเกิดสิ่งที่คู่กับการตายเกิดคือความตายก็ไม่มีไปด้วย เมื่อไม่มีความตายสิ่งที่น่ากลัวของชีวิตจึงไม่มีชีวิตต่อไป จึงเป็นแต่ชีวิตที่บริสุทธิ์และสุดท้ายจะดับไปอย่างสงบ เป็นบรมสุขตลอดไปไม่มีเกิดในภพใดๆอีกตลอดกาล ส่วนท่านผู้ที่ยังมีกิเลสที่เป็นต้นกำเนิดเหลืออยู่ในใจนั้นก็จะต้องพบกับการเกิดและการตายต่อไปเรื่อยๆ และต้องพบกับความทุกข์เพราะชีวิตต่อไปนี้อีก จนกว่ากิเลสในใจคือตัณหาและอุปาทานจะหมดไปจึงจะสิ้นทุกข์ เป็นบรมสุขเพราะนิพพาน ตามเสด็จพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ไปอย่างเป็นบรมสุข ขึ้นชื่อว่าความทุกข์เพราะชีวิตนั้นไม่มีสิ่งใดที่น่ากลัวเท่ากับมรณทุกข์คือความตายได้ สัตว์ทั้งหลายต่างดิ้นรนทำมาหากินอยู่ทุกเสี้ยววินาทีในเวลานี้ก็เพื่อให้มีชีวิตอยู่ได้ และเพื่อหลีกหนีจากความตายนั่นเอง พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าความตายคือภัยที่น่ากลัวที่สุดของสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ทุกชีวิตต่างยื้อแย่งรักษาชีวิตของตัวเองไว้จนวินาทีสุดท้าย ถึงแม้ทุกคนก็รู้อยู่ว่าจะต้องพบกับความตายเป็นจุดสุดท้าย แต่ก็ไม่มีใครเลยที่ต้องการ และพยายามรักษาชีวิตไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ แต่สุดท้ายก็ต้องตายไปตามชาติแล้วชาติเล่า เอาไหมนะ แต่สุดท้ายก็ต้องตายไปชาติแล้วชาติเล่า เท่าที่ยังมีกิเลสที่ทำให้เกิดมีอยู่ ก็ต้องสู้กับความตายกันต่อไป เพราะความตายเป็นเรื่องน่ากลัวและเป็นทุกข์นี้เองจึงสรุปได้ว่าปุถุชนนั้นกลัวตาย ส่วนพระอริยบุคคลนั้นกลัวเกิด คือถ้าเกิดอีกก็จะต้องตายอีก เมื่อไม่เกิดก็ไม่มีการตาย ดังนั้นพระอริยเจ้าจึงกลัวเกิด ท่านไม่ได้กลัวตายเหมือนคนทั่วไป เพราะว่าความตายนั้นไม่มีใครคอยช่วยเหลือได้ แม้แต่ตัวเองแท้ๆก็ช่วยเหลือไม่ได้ เหมือนดังพระพุทธพจน์ อาตรัสว่า นาสันติปุตตาตานายะ เมื่อความตายมาถึงแล้ว แม้ลูกๆกี่คนก็ช่วยเหลือไม่ได้ นปิตานปิพันธวา หรือแม้แต่พ่อและแม่หรือญาติญาติพวกพ้องบริวารก็ช่วยเหลือไม่ได้ อันตเกนาทิปนัสสะ มีแต่จะต้องเผชิญกับชะตากรรมโดยลำพังตนเองเท่านั้น การทำฌาปนกิจและการบวชหน้าไฟอุทิศผลบุญให้ก็เป็นเพียงพิธีกรรม สุดท้ายที่ลูกๆหลานๆและญาติๆจะมีโอกาสทำให้เท่านั้น แต่ส่วนสำคัญอยู่ที่บุญกรรมที่แต่ละคนได้ทำไว้ก่อนตายนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งจะเป็นบุญที่พึ่งตนได้แน่นอน เพราะความดีและความชั่วจะเป็นเสบียงทาง เหมือนอาหารในการเดินทางไปสู่ภพใหม่ของแต่ละคน ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า อากาตังทุกตังไสโยปัจฉาตปฏิทุกตัง แปลว่ากรรมใดที่ทำแล้ว ทำให้เราเดือดร้อนในภายหลังกรรมนั้นไม่ทำเสียเลยดีกว่า กตัญจะสุกตังไสโยยังกัตวานานุตตปฏิ ส่วนกรรมใดที่ทำแล้วจะทำให้เราเดือดร้อนในภายหลัง กรรมนั้นแหละดี ควรกระทำให้มากๆ เพราะกรรมนั้นไม่เพียงแต่เป็นกรรมดีแก่เราในโลกนี้เท่านั้น แต่ยังมีผลเป็นที่พึ่งแก่เราในโอกาสในโลกหน้าอีกด้วย เมื่อเราได้ทำความดีหรือบุญกุศลไว้มากๆ เวลาที่ยังมีชีวิตอยู่ก็จะอยู่อย่างเป็นสุข และเวลาตายก็จะนอนตายตาหลับ เรียกว่าอุ่นใจทั้งเวลาที่ยังมีชีวิตและทั้งในเวลาละจากโลกนี้ไป ในวันนี้ท่านเจ้าภาพซึ่งมีคุณจุดๆๆล้อมด้วยลูกๆและหลานๆนอกจากจะมีพิธีการบวชหน้าไฟเพื่อจะอุทิศอานิสงส์ผลบุญไปให้กับคุณจุดๆๆผู้ล่วงลับไปแล้ว ก็ยังจัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนาอีกหนึ่งกัณฑ์ โดยคิดว่า ทานก็ได้บริจาคแล้ว บวชหน้าไฟก็มีบุตรและหลานบวชอุทิศให้ผู้ตายแล้ว จึงต้องการให้ธรรมะเป็นทาน แก่ท่านผู้มาร่วมไว้อาลัยอีกด้วย ทั้งนี้ก็เพราะมาคิดว่าพระพุทธองค์นั้นตรัสสรรเสริญการให้ธรรมเป็นทานว่า มีอานิสงส์มากกว่าการให้วัตถุสิ่งของอื่นๆ ดังพุทธพจน์ที่ว่า สัพพทานังธรรมทานังชินาติ แปลว่าการให้ธรรมะเป็นทานมีผลมากกว่าการให้ทุกอย่าง ดังนั้นท่านเจ้าภาพจึงได้อาราธนาพระคุณเจ้า ซึ่งแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ อาตมาภาพซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับฉันทานุมัติจากหมู่สงฆ์ให้ทำหน้าที่แสดงธรรม เพื่อชี้แจงให้เห็นสัจธรรมของชีวิตและความตาย พร้อมทั้งพิธีกรรมคืออานิสงส์ของการบวชหน้าไฟ อันเป็นพิธีกรรมสุดท้ายที่ผู้ตายและผู้บวชหน้าไฟจะพึงทำตอบแทนบุญคุณแก่กันได้มาตั้งแต่ต้นจนอวสาน ก็เห็นว่าสมควรแล้ว ก็เห็นว่าพอสมควรแล้วจึงขอยุติการแสดงพระธรรมเทศนา ไว้แต่เพียงเท่านี้ เทศนาวสาเนในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ อาตมาภาพขออ้างอิงเอาบุญกุศลที่ท่านเจ้าภาพได้บริจาคทานทุกอย่างออกเป็นทานในวันนี้ ทั้งถวายอาหารบิณฑบาตแก่พระสงฆ์และเลี้ยงญาติพี่น้องที่มาร่วมงานอานิสงส์จากการบวชหน้าไฟของบุตรหลาน และอานิสงส์แห่งการให้ธรรมทานในตอนนี้จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวะปัจจัยส่งผลบุญกุศลไปให้คุณจุดๆซึ่งได้รับ มรณกรรมไปตามธรรมดาของโลกแล้วในวันนี้ จงได้รับทราบและอนุโมทนาในกองบุญในครั้งนี้ด้วยและเมื่ออนุโมทนาแล้ว ขอให้ได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นฟ้าเป็นสุขในวิมานทองตลอดชั่วกาลนานเทอญ และขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมไว้อาลัยให้แก่คุณจุดๆในวันนี้ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ปราศจากความทุกข์ทั้งปวงพร้อมทั้งเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติเจริญด้วยทานศีลและภาวนา ดังองค์พระบรมศาสดาของเราทั้งหลายได้ทรงสอนไว้และเหนือสิ่งอื่นใดขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมในธรรมของพระพุทธองค์ ได้พบพระนิพพานอันเป็นบรมสุขตามทรงคำสอนของพระพุทธองค์ทุกประการ ทุกคนในการอันไม่นานเทอญ แสดงพระสัทธรรมเทศนามาเป็นเวลาสมควรแล้ว ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้